เนี่ยเอาไปคนเดียวต่างกันไปบอกกันกับเลย วันนี้น้องเรียกริมน้ำ เรียกริมน้ำเนี่ยจบเนี่ยติดบ้าน ว่านี่เป็นเราไปทางไหน นี่มันได้ ได้กันนะ ได้จ้ะ มาได้ลองแล้วนะ นี่เป็นป้าของงานเหรอ ไม่ใช่คนมือ
เอาสักคนเดียวละตรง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 คำเดียวละอ่านสิบนาทีมาถึงอ่ะ เดี๋ยวประมาณสิบนาที
ให้บริเวณตังก่อน ต้นโจกอีกยัง บ้า
แดดร่วงเลย
เรื่องมันก็ตังไปเลย
ฮัลโหล อ่าตอนนี้แปดโมงปลายน้อยเนาะ อ่าในยามเดอคณะกรรมการวัด ที่ร่วมทำบุญนะ
ใส่พริกค่ะ กดหาหอกดเปิดกดหันหน้ามาดิ
โลกุตละ มัญญามตาภริปานาธรรมเจ้าเที่ยงแต่ดีลีวันนี้ก็เป็นวานาปาสารกาวีเน ทานาสันลักเดินสิบสองมาคือแรงนะผู้กาข้ามเข้ามาเป็นวันอาทิตย์ชาผู้กาตั้งอะไรทั้งภายในและภายนอกภายในหมายมีท่านจึงฟังจา ชาติกวิหาริที่งานลงเจ้าโจโตนาภาคโจพระองค์มาโปรดภายนอก มาตลากับปัจจาและก็เป็นมาการจะเพื่อไปอยู่ว่า ทำนานาหลายอย่างมันเป็นความจริงวันนี้ตามมุกอาภิกาและนาย ก็ได้มาเปลี่ยนแรงวันนั้นมาแพงมาเป็นคือเป็นไปสาระก็มีว่าสัพพะสัพพะตังภายใน
ใส่สองกล่องก็มอก แต่หนัก
ผลที่ดีผู้ค้าผู้ค้าทั้งหลายมันก็มามาเป็นเจ้าไว้เป็นทองเป็นเที่ยวทำตลาด
ยังคะ ใช่
อาเจนะปัญญาเจ้าและสามเณรเจ้ามันที่เปิดที่เมืองของมีมาเมตตาพิจารณาเอายังภาระก็ปัจจานังอาตลากัปปัจจานัง ปัญญาปัญญาปัญญาเปลี่ยนไปไป ขอได้มาตามพามาลีวา นาโตกายะมายังปันเตตานิยมละบุพาราชาตานังตาลากัปปะตานัง อาตลากัปปะตานัง
สลากวัดป่าสักของเฮาแห่งนี้ก็จักมีสัตว์ นาย เวทว่าสันนี้แต่ดีเลยครับ วันนี้วานิมนต์นายมนทรัตน์ นายพลธรัตน์นางเกศศินีคำสาว ด้วย ญาติกาวงศาทุกคน
วัดปราสาทบ้านร่องผมยังมามาเถอะนะ ที่ผมประกาศคือปราสาทบ้านร่องนี่คือ เส้นมีที่ผมเนี่ยแต่พระคุณเจ้าผมยังมามาเถอะคืออยู่นิ่งๆอย่ากระดุกกระดิก สาระด้านใต้ นสณัฐธิดาอินตะแก้ว ผมยินดี ยังมามาแต่ลูก พระคุณเจ้าวัดตาวังเป้าครับ วัดบ้านร่องปราสาทยังมามาแต่เด้อ
ความจะรู้ทุกคนจะได้สนองคงไปตกแต่งแต่งอ้อมน้อมนำมายังข้าวนำโภชนาหารและปัจจัยไปเพื่อพระองค์ที่ว่าฝากไปหายังผู้ที่ตายไปสู่โลกไปหน้ามีนามนครชื่อว่าพ่อทองคำอ้ายผู้ล่วงลับไปแล้วและบัดเต่าแต่นั้น แถมส่วนหนึ่งก็ขอเจ้าภาพของพระทานยังพ่อเป็น ผู้ล่วงลับไป
อ่ะเส้นต่อไปนี้ศรัทธาต่อไปนี้ตกพระคุณเจ้าวัดเฮาวัดป่าสักนะครับ ตกพระคุณเจ้าวัดป่าสักฟังลายจื่อต่อไปนี้ศรัทธานายธนิตแก้วสุข นายพุทธิพงศ์นาย นายนิติรัตน์นิธิติรัตน์นามวงศ์ ดาอารุณเดชตกพระคุณเจ้าวัดป่าสัก ในวิหารน้อยเด้อเตรียมสามเตรียมน้ำยาไปเลย
ลาจักจักเจตนานิพพานะปัจจโยโหตุ
พระคุณเจ้าตกต้นสลากจกรอสัก สำหรับพระคุณเจ้า วัดท่าจำปี เปิ่นก่อติดภารกิจนะครับ ฉะนั้นเปิ่นตกต้นฉลากโจกต้นที่สี่ เจ้าสถาก็คือนางการดาแก้วบุผา ฉลากโจก
นายพ่อน้อยนางเมตตาวงเวียนชัยพร้อมกับลูกหลานเก่าๆลูกพ่อลูกนายปากันตลกลงไปโต๊ะแต่งพร้อมนอกมายังตาลำหนึ่งมาทัพนาถวายเป็นการกุศลแห่งพระพุทธดี
อ๋อได้ครับ
บุญกุศลผู้ตายทั้งหลาย ใจได้พ่อดวงกับแม่แม่เจ้าดวง
รายชื่อของพระคุณเจ้านะครับแห่งกับหนึ่ง นายสุภฤกษ์มณีชัย ตกพระคุณเจ้านะครับทุกบอกว่าเรานะครับนายสุภฤกษ์มณีชัยมาเอาเส้นแล้วก็ เข้าไปในวิหารน้อยเลยนะครับ นางเพชรดาดวงสะเก็ด นายบุญฤทธิ์นางจริยาบุญประเสริฐ แม่บุญยืนแสงงาม แม่บุญยืนแสงงามตกพระคุณเจ้าวัดป่าตาเข้านะครับทุกบอกนะครับ ในวิหารน้อย